เสียงโทรทัศน์ร้องดังขนาดนั้น ไปปิดโทรทัศน์สิลูกอย่าใช้ค่ะโทรทัศน์
เอาล่ะค่ะเด็กๆนะคะ ตอนนี้น้องเตรียมสมุดค่ะหลังจากฟังเพลงเสร็จแล้วเราจะมาจดคำลงไปในสมุดกันค่ะ ใช้หน้าแรกเลยนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยเขียนด้วยตัวเองได้แล้วค่ะตอนนี้ วิธีการเขียนก็คือน้องเขียนทั้งคำศัพท์ภาษาอังกฤษและคำแปลลงไปนะคะ เริ่มเลยค่ะคำที่หนึ่งค่ะ what อะไร สามารถตอบได้ทั้งเป็นคนสัตว์สิ่งของชื่อสถานที่คนสัตว์สิ่งของได้เช่นกันค่ะคำที่สองค่ะ when เมื่อไหร่ ถ้าคำถามมาแบบนี้น้องก็ต้องตอบวันเวลาเดือนปีนะคะคำที่สามค่ะ where ที่ไหน คำตอบของน้องจะต้องเป็นสถานที่ค่ะคำต่อไปค่ะ why ทำไม คำตอบก็จะต้องเป็นเหตุผลนะคะ Who ใคร เมื่อไรที่มีคำถามแบบนี้น้องจะต้องตอบเป็นคนค่ะ Whose ของใครคำถามนี้นะคะ เป็นคำถามเพื่อต้องการทราบว่าสิ่งของบางสิ่งเป็นของใครค่ะ How much อันนี้คือถามปริมาณมากเท่าไหร่ใช้กับสิ่งที่นับไม่ได้ค่ะ ซึ่งรวมไปถึงการถามถึงจำนวนเงินด้วยนะคะเด็กๆ How many ถามจำนวนมากเท่าไหร่ใช้กับสิ่งที่นับได้นะคะคำตอบน้องก็สามารถตอบเป็นตัวเลขได้เลยค่ะ How far ไกลแค่ไหนค่ะคำถามนี้เราเอาไว้ถามระยะทางนะคะ เด็กๆก็ตอบเป็นระยะทางค่ะคำถาม how to ค่ะ เป็นคำถามที่ต้องการให้เราแสดงวิธีทำค่ะ ว่าทำยังไงนะคะ Which one เลือกสิ่งไหน อันนี้เวลาที่น้องตอบน้องจะต้องเลือกตอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่น้องได้เลือกเอาไว้แล้วค่ะ มาลองมาทำข้อสอบง่ายๆกันค่ะ ข้อแรกนะคะ จุดๆๆแล้วก็ is he คำตอบคือ he is at the cinema เป็นคำตอบที่ตอบสถานที่น้องจะตั้งคำถามว่าอะไร ไปค่ะหนึ่งเพลงค่ะ เด็กๆเขียนแค่เฉพาะคำตอบลงไปในข้อ หนึ่ง สอง สาม ก็พอนะคะ ไม่ต้องลอกโจทย์ค่ะเอาล่ะหมดเวลาค่ะคำตอบสำหรับข้อนี้ถ้าหากว่าเป็นสถานที่ที่ตอบมานะคะ น้องก็ต้องขึ้นต้นคำถามด้วยคำว่า where ที่ไหนค่ะ เก่งมากๆค่ะไปลองไปข้อต่อไปดูนะคะ ข้อที่สองค่ะ ข้อนี้มันคือ is he sad แล้วเขาก็ตอบว่า because he is ill มันจะต้องเป็นคำถามอะไรนะมันถึงจะเป็นคำตอบที่แสดงเหตุผลไปค่ะ ลองเลือกดูนะคะ ข้อสองน้องเขียนคำตอบลงไปค่ะเอาละสำหรับคำตอบในข้อนี้นะคะ น้องก็จะต้องตอบคำตอบว่า why คำถามคือทำไมถึงตอบเป็นเหตุผลค่ะ มาลองอีกข้อนึงนะคะ ข้อที่สามข้อสุดท้ายละ น้องคำนี้เขาเว้นเอาไว้แล้วก็ถามว่า is the exam แล้วคำตอบก็คือ it is next week มันคืออาทิตย์หน้าคำตอบมันเป็นช่วงเวลาหรือหนูต้องขึ้นต้นคำถามด้วยอะไรเอาล่ะข้อนี้ข้อสุดท้ายแล้วคำตอบของน้องนะคะ เมื่อมันเป็นช่วงเวลาน้องก็ต้องถามว่า when เมื่อไหร่ลูกเก่งมากๆเลยค่ะ ยังไงยังไงน้องก็ต้องจำคำถามพวกนี้เอาไว้นะคะ เพราะเป็นสิ่งสำคัญมาก ไม่อย่างนั้นจะเหมือนกับที่เชอร์สอนเอาไว้คำตอบจะเป็นหนูใส่กางเกงในสีแดงทุกคำเลยนะจ๊ะ